สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่หล่อสวยรวย กันทุกๆคน ครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำการให้ท่านรู้จักกับตะไคร้ตะไคร้หอม นี่คือลักษณะต้นของตะไคร้หอมครับนี่ ประโยชน์ใช้สอย หรือกินได้หรือไม่ได้ ผมจะไม่พูดถึงครับ แต่วันนี้ผมจะพูดถึงประโยชน์ของการไล่ยุง เขามีวิธีการไล่ยุงอย่างไร อ่าถ้าปลูกไว้เฉยๆนี่ ยุงก็เยอะ ไม่หนีไม่หาย กัดเราอยู่เหมือนเดิม เอาเรามาดูวิธีการไล่ยุงครับ เราจะใช้ตะไคร้หอมไล่ยุงได้อย่างไรดูครับวิธีการ อันดับแรกอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือ ที่รองรับ แล้วก็ค้อนครับ แล้วก็ถอน ตะไคร้หอมนะครับ ขึ้นมา ตัดหัวท้ายครับ ตัดหัวท้าย ตัดหัวท้ายเสร็จแล้วเราก็ ทุบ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  ให้แตกครับ เมื่อแตกแล้วเราก็ดมดู แม่ หอมชื่นใจครับหอมชื่นใจจริงๆ หอม เออเราจะใช้ส่วนนี้แหละส่วนที่เราทุบแตกนี่แหละเออไปวางไว้ที่ยุงอยู่หรือยุงซุกซุ่ม ยุงก็จะหนีเพราะมันเกิดระคายเคืองหรือ ระคายเคืองจากกลิ่น สารระเหยของตะไคร้หอมครับนี่วิธีการไล่ยุงถ้าเราปลูกไว้เฉยๆอย่างนี้ ยุงไม่หนียุงไม่หาย ยังมีอยู่เหมือนเดิมปลูกทำไม นี่แหละครับคือวิธีการไล่ยุงเราต้องทำอย่างนี้ นี่ ที่ไหนยุงเยอะหลังจากเราทุบแบบนี้แล้ว เราก็ไปวางเอาไว้ นี่แหละคือวิธีการใช้ สารสมุนไพรไล่ยุงจากตะไคร้หอมสวัสดีครับ